พี่เป้ยังไม่มีโอกาสได้สื่อสารกับกองเชียร์ของเราเลยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครับพี่เป้อยากมีอะไรจะบอกกองเชียร์ของเราหรือเปล่าฮะ
สโมสรแห่งนี้ไม่ได้เป็นสโมสรของใครคนใดคนหนึ่งนะครับผมไม่เคยคิดอยากให้สโมสรนี้เป็นของใครนะครับ เราทุกคนมีส่วนในความสำเร็จมีส่วนในการสร้างสโมสรแห่งนี้ซึ่งถือว่าเป็นโมเดลตัวอย่างของฟุตบอลที่น่าตื่นเต้นที่สุดโมเดลหนึ่งเท่าที่มีในประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลไทย เพราะฉะนั้น เป้าหมายคือว่าเราต้องมีคุณภาพของฟุตบอลดีที่สุดที่นี่ให้กับแฟนบอลของเราที่นี่นะครับเราคงไม่ต้องไปมองที่ทีมอื่นเรามองที่ตัวเราเองเราดีที่สุดแล้วหรือยังเราสามารถพัฒนาทีมให้ดีไปกว่านี้ได้ไหมนะครับ สถานการณ์ที่ผ่านมาในอดีต หลายต่อหลายครั้งนำพาไปสู่การเปลี่ยนแปลงแต่อยากให้แฟนบอลที่รักทุกคนรับทราบนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เป้าหมายเดียวของการเปลี่ยนแปลงก็คือการเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีกว่า บางครั้งเราจะเดินถอยหลังหนึ่งก้าว แล้วเราค่อยเดินต่อไปข้างหน้าผมก็เชื่อว่าที่ผ่านมาได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าแต่ละครั้งการตัดสินใจ คงไม่ใช่การตัดสินใจ เพียงแค่วูบเดียวนะครับเป็นการตัดสินใจจากพิจารณาองค์ประกอบหลายด้านนะครับซึ่งสโมสรเราก็ได้กลายเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับประสบความสำเร็จมากที่สุดนะครับเป็นที่ชื่นชอบเป็นที่นิยมนะครับซึ่งทุกคนที่เกี่ยวพันกับสโมสรเนี่ยผมว่าควรภูมิใจกับตัวเองได้เลยนะครับแต่โดยเฉพาะแฟนคลับของเราซึ่งแบรนด์อุลตร้าเมืองทองหรือเอนโซเนี่ยก็ได้รับความนิยมไปไม่แพ้กับชื่อสโมสร SCG Muangthong United ผมถือว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มาก ในช่วงเวลาหนึ่งที่ผมมีโอกาสได้เห็นประสบการณ์ตั้งแต่ ผมเริ่มกับสโมสรแห่งนี้ วันที่1วันที่0ก็ว่าได้ครับจนถึงปีที่7นะครับก็ดีใจกับความสำเร็จนี้แล้วก็เชื่อว่าคงไม่มีใครที่เกี่ยวพันสโมสรนี้ต้องการพาสโมสรไปในทิศทางที่ต้องหวั่นวิตกแล้วก็ วิกฤต นะครับ เราก้าวเดินทุกก้าวอย่างระมัดระวังที่สุดนะครับสถานการณ์เมื่อถึงสถานการณ์ถึงทางตันนะครับ ผลงานที่ผ่านมาก็เห็นนะครับเราก็ถึงว่ามันอาจจะถึงเวลาที่เราต้องมีการเปลี่ยนนะครับซึ่งกับทางโค้ชโชก้าก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องผิดใจกันนะครับเราทำงานกันอย่างมืออาชีพ ซาวิซ่าโยคาโนวิชเป็นโค้ชที่มหัศจรรย์เป็นโค้ชที่อยู่ในเป้าหมายของเราในการดึงมาแล้วเราก็ดึงเข้ามาได้ประสบความสำเร็จ นะครับแล้วก็เขาก็สร้างความสุขให้กับเราอย่างยิ่งใหญ่นะครับมีฤดูกาลที่สวยสดงดงามนะครับเรามีความสุขร่วมกันแต่นั่นเนื่องจากเกิดจากการทำงานหนักของทุกคนทุกฝ่ายนะครับเราทำงานหนักมากนะครับแต่เมื่อถึงสถานการณ์หนึ่งที่เริ่มไม่ดีกับสโมสรเนี่ย เราถ้าเราสามารถเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่น่าจะเดินไปข้างหน้าได้ดีขึ้นนะครับก็มีมาถึงข้อการยุติสัญญาระหว่างเรานะครับก็คงต้องขอบคุณทั้งหมดนะครับเพราะว่าที่นี่ไม่มีการเมืองนะครับที่นี่ไม่เคยทำงานโดยไม่ได้รับ การ การสนับสนุนจาก ส่วนที่เกี่ยวข้อง นักเตะทุกคนที่เซ็นโค้ชมีส่วนรับรู้มีส่วน approve มีส่วนอนุมัตินะครับเราทำงานหนักร่วมกันเรายอมรับความผิดพลาดร่วมกันคงไม่มีใครสามารถทำได้ถูกไปหมด ผมเชื่อว่าเรามี เรตติ้งที่ประสบความสำเร็จมากกว่าความผิดพลาดนะครับ ถึงวันนี้ก็คงต้องมองไปข้างหน้า นะครับ เป็นความท้าทายนะครับอีกครั้งหนึ่งเป็นอีกครั้งที่เราจะก้าวข้ามสถานการณ์ที่ยุ่งยาก นะครับเพื่อ อนาคตของเราเราเชื่อว่าเรามีทีมแข็งแกร่งเรามีนักเตะที่มหัศจรรย์ที่สุดเราติดทีมชาติเป็นนับเป็น10คนนะครับเรามีทีมสำรอง ที่ดีนะครับขณะนี้ นักเตะเล่นอยู่ที่นครนายก FC รองจ่าฝูงโซนตะวันออก นนทบุรี FC จ่าฝูงโซนภาคกลาง นั่นหมายความว่าเรามีอนาคตที่แข็งแกร่งแน่นอนรวมไปถึงเยาวชนเราที่ประสบความสำเร็จมากมายทั้ง โครงการร่วมมือกันระหว่างอัสสัมชัญธนบุรีกับเราแล้วก็รวมไปถึงโรงเรียนโพนิมิตรนะครับซึ่งผมเชื่อว่าเราคงไม่ทำงานแค่บน11 คนแรกหรือทีมใหญ่เพียงแค่นั้นนะครับแต่มาเราจะสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งเพราะว่า ครั้งนี้ก็เป็นครั้งหนึ่งที่เราปรับเปลี่ยนเพื่อการก้าวเดินที่แข็งแกร่งแล้วก็ ถ้า ไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่นถ้าพูดถึงชื่อ แล้วก็คุณภาพของโค้ชวินนี่เชฟเฟอร์เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือโค้ช world class นะครับทำทีม แคเมรูนได้ รองแชมป์คอนเฟเดเรชั่นคัพ ไปเวิลด์คัพทำคาสลูได้รองแชมป์ยูฟ่าคัพนะครับประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ในฟุตบอลบุนเดสลีกามีนักเตะที่จากที่เขาสร้างมาเป็นทีมชาติที่เป็นทีมจากสโมสรเล็กๆหลายต่อหลายคนทีเดียวนะครับ ผมเชื่อว่าเขามี vision คล้ายๆกับเราคือเราต้องการสร้างฟุตบอลไปสู่วันข้างหน้าหมายความว่าไม่ใช่เพียงแค่นักเตะชุดปัจจุบันแต่หมายถึงว่านักเตะแห่งอนาคตด้วยนะครับแต่อย่างที่บอกว่า ชุดใหญ่เนี่ยเป็นหัวเรือหลักนะครับเป็นหัวแรงที่สำคัญในการ ที่จะบอกว่าสโมสรเราจะไปได้ไกลแค่ไหนเราให้ความสำคัญอย่างที่สุด นะครับแล้วก็ ขอฝากคุณวินนี่เชฟเฟอร์ไว้กับแฟนบอลที่รักทุกคนด้วยนะครับก็ หวังว่าเขาคงจะได้รับการต้อนรับอย่างดี เราทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นประธานสโมสรคุณวิโหลทองรองประธานคุณวิลักษณ์ผมทีมงานสตาฟโค้ชไปถึงแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่อุปกรณ์ทุกคนจะ support คุณวินนี่ เกินกว่า 100% อย่างเช่นที่เราทำมากับทุกคนทุกโค้ชในอดีตนะครับแล้วก็หวังว่าแฟนบอลคงจะ ให้โอกาสวินนี่นะครับผมเชื่อว่า กรุงโรมไม่ได้สร้างในวันเดียวเช่นกันความสำเร็จที่สโมสร SCG Muangthong United คงไม่ได้เกิดขึ้นภายในช่วงข้ามวันข้ามคืนเราจะ ติดตามความสำเร็จนี้แล้วก็ ร่วมกันเดินไปในเส้นทางนี้ด้วยกันนะครับ เรายังมีความยากอีกเยอะนะครับไม่ใช่แค่ที่ผ่านมาผมเชื่อว่าเราต้องเผชิญอะไรอีกตั้งมากมายนะครับก็ขอ ขอขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่สนับสนุนแล้วก็ขอขอบคุณกับทุกกำลังใจแล้วก็ขอขอบคุณ กับการต้อนรับคุณวินนี่นะครับแล้วก็เราทุกคนรักสโมสรอย่างนี้ผมเชื่อว่าเราคงไม่ปล่อยให้สโมสรนี้เดินคนเดียวนะครับแล้วเราก็ไม่ปล่อยให้แฟนบอลเราเดินคนเดียวทุกความเห็นมีความหมายต่อสโมสร ก็ขอบคุณกับการเข้าใจในสถานการณ์หนึ่งของเราขอบคุณครับ